บักดน มึงมาแต่ไสบ่ฮู้จักบ้านจักเมือง ไปบ่ฮู้จักมา
เป็นยันมึงนะ ชวนกูไปแข่งรถ พ่อมึงเลยเอากูมาปล่อยไว้ทั้งวัดพี่ โอ้ย
เอ้ยก็นำกันหั่นละ
ย่านโทรศัพท์กูบ่มี เกมก็เล่นบ่ได้ โอ้ย หลวงพี่ยังใส่ดูอีก
เฮ้ยมึงสองคนสุนะหลวงพี่ให้ไปกวาดลานวัด ผู้ใดกวาดเสร็จก่อนได้กินของก่อน
เฮ้ย <laughs> แล้วก่อนได้กินข้าวก่อนคัก
ผู้ใดกันแน่ที่สิได้กินกัน เอา เอา เออ ไปตบกูวะโอ้ยมึงนี่น่ะ เพิ่นให้มากวาดลานวัดมึงมาลีหลับลีนอนอยู่นี่ติโอ้ย สิได้กินบ่ล่ะเขาอ่ะ คิดเอาเกมหลายจนเก็บไปฝันเนาะมึงเนาะ โอ้ยไปลุกลุกลุก โอ้ย
มื้ออื่นเตรียมตัวให้พร้อม หลวงพี่สิพาไปปฏิบัติธรรม ตื่นให้ทันเด้อล่ะ ไปไปหาพักผ่อน พร้อมแล้วไป
นาฬิกาของคนเรานั้นได้หมุนเวียนไปเรื่อยเรื่อย บ่เคยมีมื้อหยุด อยู่ที่ว่ามื้อนี้ ตอนนี้ วินาทีนี้ เราใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าหรือยัง
อ้าว ไปวะ
บ่ได้เฮ็ดเลย วายวายวาย
จำไว้ จะบอกหลวงพี่
วาย วายวาย
ถ้าทุกคนเป็นแบบคือโตเบิด สังคมเราสิเป็นจั่งใด เกิดมาก็ควรเฮ็ดประโยชน์ต่อคนอื่นแหน่
ประโยชน์ ประโยชน์ว่าติ หลวงพี่ก็มีแต่ประโยชน์ประโยชน์อยู่นี่ล่ะ อยู่เทิงภูแบบนี้ มันสิเฮ็ดประโยชน์ต่อผู้ใดได้ มันบ่แม่นอยู่ในเมืองเด้หลวงพี่
แม่นแล้วหลวงพี่ แล้วหลวงพี่เฮ็ดอีหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นเห็นแต่ย่างอยู่เทิงภูเขาพุ่นน่ะ
เอาจั่งซี้ ถ้าหลวงพี่เฮ็ดได้อีหลีก็เฮ็ดให้พวกผมเบิ่งดูตอนนี้เลยเทิงภูนี่ เดี๋ยวพวกผมสิยอมทุกอย่าง
ซั้นก็ตามหลวงพี่มา
บ่ว่าสิอยู่หม้องใด สิยากดีมีจน เราก็เฮ็ดประโยชน์เพื่อคนอื่นได้ และสิ่งที่พวกโตเห็นก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง การบวชป่า ปลูกป่า อนุรักษ์ธรรมชาติ หลวงพี่เชื่อว่าชาวบ้านในชุมชนก็คงสิได้ประโยชน์ มีความสุข มีกิน มีใช้ จากป่าผืนนี้ ได้พึ่งพาอาศัยกัน ลำพังหลวงพี่เฮ็ดคนเดียวคงบ่พอดอก แล้วพวกโตเดะ สิเฮ็ดบ่
บ่น่าเชื่อเลยเนาะ การที่เราอยู่เทิงภูแบบนี้ ก็สามารถเฮ็ดประโยชน์ต่อคนอื่นได้ เนาะว่าบ่
แล้วล่ะบ่ โยมพ่อมาท่าโดนแล้ว
พวกผมสัญญา กลับลงไปแล้ว พวกผมสิเฮ็ดตัวให้มีประโยชน์ที่สุด